บนดวงจันทร์อันไกลโพ้น ยานอวี้ทู่-2 ได้ส่งภาพด้านไกลของดวงจันทร์ล่าสุดมาสู่โลกในช่วงตรุษจีนที่ผ่านมา โดยจีนได้เปิดให้ชาวโลกช่วยกันตั้งชื่อให้ยานลำนี้ จนได้ชื่อว่า อวี้ทู่-2 ซึ่งในตำนานของจีนนั้นก็มีกระต่ายที่ชื่อว่าอี้ทู่ด้วยเช่นกัน เป็นกระต่ายที่ใจดี ว่องไว คล้ายคลึงกับยานสำรวจดวงจันทร์นี้อย่างมาก แสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมของจีนอันลึกซึ้งด้วย นับตั้งแต่ที่เริ่มได้สำรวจดวงจันทร์ ยานอวี้ทู่-2 ได้ลงจอดด้านไกลของดวงจันทร์ในปี 2019 ที่ผ่านมา เดินทางเกือบ 1,500 เมตร และเผยแพร่ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์มากกว่า 940GB ถือเป็นพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ที่สำคัญสำหรับการศึกษาดวงจันทร์อีกด้วย ในขั้นตอนต่อไป จีนจะดำเนินการส่งยานสำรวจดวงจันทร์ในภารกิจฉางเอ๋อ-6 เพื่อปฏิบัติภารกิจเก็บตัวอย่างด้านไกลของดวงจันทร์และส่งกลับสู่พื้นโลก ที่เป็นครั้งแรกของมนุษย์ ส่วนภารกิจยานฉางเอ๋อ-7 จะมีแผนลงจอดที่ขั้วใต้ของดวงจันทร์ ร่วมกับยานฉางเอ๋อ-8 สร้างองค์ประกอบพื้นฐานของสถานีศึกษาวิจัยดวงจันทร์ทางวิทยาศาสตร์ด้วย